ละครชีวิตรักสามีหลงยุคตอนที่สาม สาลี่โดนกักบริเวณ เธอจึงไม่มีโอกาสไปยุ่งกับบดินทร์ทำให้นวลกับบดินทร์ได้สานสัมพันธ์กัน พี่มารับแม่นวลไปเต้นรำ งานเต้นรำสนุกๆแบบนี้ จะขาดคนสวยๆอย่างแม่นวลไปได้ยังไง แต่น้องไม่เคยไปเลยค่ะ กลัวว่าจะทำให้พี่บดินทร์ขายหน้า ก็ลองดูสิจ๊ะ เดี๋ยวนี้ลูกผู้ดีที่ไหนเขาก็ไปงานเลี้ยงที่สโมสรทั้งนั้นแหละ ไปอย่างไรคะ น้องไม่มีความรู้ด้านการเข้าสมาคมเลยค่ะ เราจัดงานกันที่สโมสร ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่จบจากอังกฤษมา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้แม่นวลได้รู้จักกับเพื่อนๆของพี่ แม่นวลเป็นคนคุยเก่ง อัธยาศัยดี ยังไงก็เข้ากับพวกเขาได้ไม่ยากหรอก หู สโมสร ว่าแต่สโมสรมันเป็นแบบไหนกันคะ เป็นครั้งแรก ที่น้องได้ยินเลยล่ะค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่เหล่าลูกผู้ดีเข้ามารวมตัวกันน่ะ เราก็มีการจัดปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์เต้นรำสนุกสนาน น้องอยากไปจังเลยค่ะ น่าสนุกชะมัด งั้นก็ไปกันสิ รออะไรล่ะ น้องต้องไปขออนุญาตคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าคุณแม่จะให้ไปไหม นวลบอก หญิงสาวไปขออนุญาตกับแม่นกยูง แล้วเธอกับบดินทร์ก็ไปงานเลี้ยงสโมสรด้วยกัน หญิงสาวตื่นตาตื่นใจกับความใหญ่โตหรูหราโอ่อ่าของที่นี่ ไหนจะเหล่าพวกนักเรียนนอก ที่ดูจะพูดคุยอะไรกันก็ดูสนุกไปหมด โอ้โห สวยมากเลยนะคะพี่บดินทร์ นวลไม่คิดเลยว่า ในพระนครจะมีอะไรแบบนี้ด้วย ก็แบบนี้เลยจ้ะ พี่มาเป็นประจำ เรามาดื่มสังสรรค์ หรืออยากจะเล่นไพ่นกกระจอกก็ได้นะด้านใน อยากจะขี่ม้า อยากจะเล่นแบดมินตัน เทนนิส มีหมดเลยจ้ะ น่าสนุกจังเลยค่ะ สนุกมาก พี่มาเป็นประจำเลยล่ะ ถ้าแม่นวลอยากจะมาเมื่อไหร่ ก็บอกพี่ได้ทันที พี่จะพามาเอง หญิงสาวเที่ยวสโมสร ตื่นตาตื่นใจ บดินทร์เป็นหนุ่มสมัยใหม่ ทำให้เปิดโลกทัศน์ของเธอมาก ทางด้านเทียนก็แปลกใจที่เดี๋ยวนี้คนรักไม่เขียนจดหมายมาถึงเขาอย่างเคย มีแต่จดหมายจากสาลี่ก็ยิ่งร้อนใจ สาลี่ได้รับจดหมายถามข่าวคราวของนวลจากเทียนเธอก็เสียใจ พี่นวล พี่ไม่ได้เขียนจดหมายถึงพี่เทียนเลยเหรอ จริงด้วยสิ พี่ลืมอ่ะแม่สาลี่ ลืม ลืมจริง หรือเพราะมัวแต่สนใจผู้ชายคนอื่น จะไม่นึกถึงพี่เทียนกันแน่ มากไปแล้วนะเพชรสาลี่ หล่อนเป็นน้อง พูดจาแบบนี้กับฉันได้ยังไง ไม่มากหรอก ตกลงพี่คิดยังไงกับพี่บดินทร์กันแน่ พี่ชอบเขา พี่นวล ทำไมพี่ถึงได้ทำแบบนี้ พี่เทียนเขาไปเรียนที่อังกฤษ ถ้าเขารู้ว่าพี่นอกใจไปมีคนอื่น พี่เทียนจะมีแก่จิตแก่ใจเรียนได้ยังไง ความรักระหว่างพี่กับพี่เทียน มันก็เป็นแค่ความรักแบบเด็กๆเท่านั้นนะแม่สาลี่ แต่พี่เทียนเขารักพี่มากนะ เขารอจดหมายพี่ พอพี่ไม่เขียนมา พี่เทียนก็เขียนถึงฉันตั้งหลายฉบับ ถามถึงแต่พี่คำเดียวเลย หล่อนก็ตอบจดหมายแทนพี่ไปแล้วกัน ฝากบอกเขาด้วยว่าพี่มีคนอื่นแล้ว พี่ใจร้ายมากเลยนะพี่นวล ทำร้ายพี่เทียนอย่างนี้ได้ยังไง พี่เทียนรักและภักดีต่อพี่คนเดียว เฮ้ย ใช่ว่าพี่จะไม่เสียใจ พี่เองก็รักพี่เทียน แต่ตอนนี้หัวใจของพี่มันเปลี่ยนไปแล้ว พี่รักพี่บดินทร์มากกว่า เข้าใจไหมแม่สาลี่ พี่นวล พี่อย่าเลิกกับพี่เทียนเลยนะ ฉันกลัวว่าพี่เทียนจะเรียนไม่จบ พี่รักคุณบดินทร์ พี่บอกแล้วไงว่าพี่รักคุณบดินทร์ เขาจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอพี่แล้ว เลิกคร่ำครวญเป็นเด็กๆเสียทีเถิดแม่สาลี่ หล่อนยังเด็ก ยังไม่มีความรัก หล่อนไม่รู้หรอก อะไรนะ คุณบดินทร์จะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอพี่เหรอ สาลี่เสียใจมาก แต่ก็ไม่อาจทัดทานได้ แต่เธอกลัวเทียนจะเสียใจจนเรียนไม่จบ เทียนได้รับจดหมายที่คิดว่าเป็นจดหมายจากนวลก็ดีใจมาก แม่นวลตอบจดหมายพี่สักที ชายหนุ่มเขียนจดหมายโต้ตอบกับนวลโดยที่ไม่รู้ว่าคนที่ตอบกลับมานั้นคือสาลี่ที่มีลายมือคล้ายคลึงกัน นวลกับบดินทร์กำลังจะมั่นหมายกัน หญิงสาวมีความสุขมาก เลือกชุดแต่งงานอย่างมีความสุข คุณแม่ว่าลูกใส่สีอะไรดีคะ ในงานมั่นเช้า สีไหนก็สวยลูก แม่นวลผิวขาวนวลเป็นยองใหญ่ ใส่สีอะไรก็งามทั้งนั้นแหละ คุณแม่คะ คุณแม่จะเชิญคุณป้าไผ่หลิวไหมคะ แม่ยังไม่กล้าเลยลูก ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดจากับทางนั้นว่ายังไงดี ลูกก็ไม่กล้าเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าคุณป้าจะว่าอย่างไร แต่พ่อเทียนก็ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาซะไกล อาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วก็ได้ อย่าไปคิดมากเลยแม่นวล ค่ะคุณแม่ลูกก็คิดอย่างนั้น ทางด้านไผ่ลิ้วนั้นก็ร้อนใจมาก ได้ข่าวลือไม่สู้ดีมาจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับพ่อทอนลูกชายคนเล็ก พ่อทอน แม่ได้ยินมาว่าแม่นวลจะมั่นหมายจริงหรือ จริงขอรับคุณแม่ อะไรกัน โธ่ แล้วพ่อเทียนของเราจะอยู่ยังไง ผมก็กำลังกลุ้มใจอยู่ครับ ไม่รู้จะบอกพี่เทียนดีหรือไม่ อย่าอย่า ถ้าบอกพ่อเทียนตอนนี้จะต้องวิ่งแจ้นกลับบ้านแน่ ไม่เอาไม่เอา มันจะต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิ แต่จะเอายังไงดีล่ะ แม่ก็คิดไม่ออก นั่นสิขอรับคุณแม่ ถ้าพี่เทียนรู้คงไม่มีแก่ใจจะเรียนหนังสือหนังหากันล่ะ สาลี่มีวิธีค่ะ คุณป้าไผ่หลิว แม่สาลี่ จะทำยังไงลูก คิดออกหรือ ป้าเนี่ย มืดมนเต็มที คิดอะไรไม่ออกเลย สาลี่จะตอบจดหมายแทนพี่นวลเจ้าค่ะ แบบนี้ก็เท่ากับว่า แม่สาลี่ต้องโกหกพ่อเทียนไปตลอด แล้วถ้าพ่อเทียนกลับมาจะไม่โกรธแม่สาลี่หรือ ให้พี่เทียนเขาโกรธเกลียดสาลี่ดีกว่าไม่ให้พี่เทียนเรียนจบนะคะคุณป้า จริงของแม่สาลี่ แต่ป้าก็ห่วงแม่สาลี่เหลือเกิน ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาโกรธเขาเกลียดสาลี่เถอะค่ะ สาลี่ทนได้ อย่างน้อยพี่เทียนก็เรียนจบ มีอนาคตที่ดี ได้รับราชการ โถ ขอบใจมากนะแม่สาลี่ หล่อนช่างดีจริงๆ ถ้าพ่อเทียนน่ะรักแม่สาลี่ ป้าจะดีใจมากเลยลูก พี่เทียนเขาไม่รักสาลี่หรอกค่ะ สาลี่รู้ตัวดี พ่อเทียนเนาะพ่อเทียน มีเพชรแท้อยู่ในมือแท้ๆ กลับไปคว้าเอาอะไรก็ไม่รู้ ไผ่หลิวหงุดหงิดใจ โกรธลูกชายคนโตที่มีของดีอยู่แล้วกลับไม่เอา กลับไปชอบคนหลายใจอย่างนวลแทน ก็จบลงไปแล้วนะคะ สามีหลงยุคค่ะ ใครอยากรู้ว่าเขาจะหลงยุคยังไง สามารถไปโหลดอีบุ๊กนะคะ หรือว่าซื้อหนังสือเป็นเล่มกับพี่ตักได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ